อธิบายเนี่ยสวิตช์ลูกไหนเป็นลูกไหนอ่ะ อ่าลูกลูกหนึ่งอ่าลูกหนึ่งอยู่ซีกซ้ายมือ อ่า ก็กดอีกตัวหนึ่ง อ่าสวิตช์ตัวที่สอง อ่าโอเคเอาเร่ง volume ขึ้นไปที่เป็นยังไง ปึ๊บ โอเค อ่าบิดสุดได้สิบสี่ เก้าอ่า
เร่งไม่มีเกิน
อ่า อ่าเร่งแล้วไม่ตัดมันไม่เกินอ่าเบาลงเบาลง เยอะเกิน อ่ะโอเค เดี๋ยวกำลังเก็บความเรียบร้อยเข้าไปใหม่ อ่ะเร่งแชร์ไว้ดิ เดี๋ยวจะลองบิดบิดบิด volume อ่าแช่ไว้หน่อยนึง อันนี้เบา volume ด้วยนะ อ่าเร่ง อืด สามแปด สี่ อันนี้ล็อกเอาล็อกล็อกเอาไว้นะ มันมีโวลต์สองอัน อ่ะ เราพอใจที่ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งมันอ่าแต่ตอนนี้ผมอ่า เบาไว้สุดแล้วโอเคผมจะประกอบเก็บความเรียบร้อยเข้าไปละ โอเค ครับ ปึ๊บ อ่าเมล่าร้อยห้าสิบสองลูกดันไปพร้อมๆกัน ครับ อ่าของพี่ปู ได้สามลูก เอ้เดี๋ยวเก็บความเรียบร้อยเข้าไป นะ บายเจนกจัดให้ โอ้ อะไรวะเนี่ยมิกมั้ง อ่าช่างปอนประกอบเข้าไปเลยไป